อายุ ของหมู่มนุษย์มีน้อยนัก ผู้ใคร่คุณงามความดี พึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ พึงรีบประพฤติตน ให้เหมือนคนที่ถูกไฟไหม้บนศีรษะเถิด เพราะความตาย จะไม่มาถึงเรานั้นไม่มี วันคืน ที่ล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้สู่ความตาย อายุของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อย ไหลบ่อยๆย่อมหมดสิ้นไป อายุสังขาร จะพลอยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลาย ที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่ ฉะนั้น ชีวิต ที่ยังเหลืออยู่นี้ พึงรีบกระทำความดี ตามหน้าที่ของตน อย่าได้ประมาทเลย ความไม่ประมาท เป็นทางไม่ตาย ความประมาท เป็นทางแห่งความตาย ชนทั้งหลายผู้ไม่ประมาทแล้ว ชื่อว่าย่อมไม่ตาย ส่วนผู้ซึ่งประมาทแล้ว ก็เหมือนคนตายแล้ว บัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์ ทราบความข้อนั้น โดยความแตกต่างกันแล้ว ย่อมตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ยินดีในความไม่ประมาท บันเทิงแล้ว ในธรรมอันเป็นโคจรของพระอริยเจ้าทั้งหลาย บัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์ เพ่งฌาน มีความเพียรติดต่อกันเป็นนิจ ย่อมถูกต้องพระนิพพาน อันเป็นที่ปลอดภัย จากเครื่องประกอบไว้ หาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้